อ่ะโอ้อ่ะ อืมอืม
นั่นถุงแพรไอ้นั่นถุงแป้ง ถุงแพรมันขี้อ้อนเนาะ
มันไม่กินอ่ะ
มันกินเดี๋ยวมันก็กินนี่มันก็รอให้พี่ๆน้องๆมันกิน
แล้วมันเยอะเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วมันกินหมดกินไม่หมดทำไง
ไม่หมดหรอกก็แช่ตู้เย็นไว้ไง เห็นไหมดูไอ้แป้งเลยแป้งขี้ประจบมาเนอะปกติมันไม่เคยทำเหมือนกับเต็กเลยนะ
อาจารย์กันเดอาจารย์กันเด อาจารย์กันเดอาจารย์กันเด
นี่เห็นไหม แล้วเต็กก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละบางทีแบบน้องแพรไปกินข้าวก่อนลูกไป
น้องพลอยไปกินด้วยหรือเปล่า ไป กินป่ะ
<laughs> น้องพลอยอยู่กินอยู่แน่ไงถุงพลอย
น้องพลอยไปกินป่ะกินป่ะกินป่ะ
กินป่ะน้องพลอยกินป่ะ
ไปกินป่ะ ไปกินกับน้องป่ะกินกับน้องเอาป่ะ
เอาป่ะ โอ้แต่ถุงเพชรกับถุงพลอยอร่อยมากเลยอ่ะ
เอาไหม
น่ารักไหมมา น่าออกทีวีด้วย
แปะ เอากินไป
เลียทำไมล่ะไปกินข้าวมันเลียกูทำไมล่ะมันเป็นรอยขาวๆก็มันเลียเอ้ยพวกนี้ติงตอง ไปแป้งไปกินข้าวไป
อันไหนวันนึงบอกมา4 ตัว
แจกเขาไปหมดแล้ว
แก่ๆทั้งนั้นเนี่ย
แก่อะไร2-5 เดือนเองมา
อ้าวทำไมของไอ้แม่พลอยบอกว่าเขาว่าแก่
ไม่ถึง5 เดือนเอง
อะไร5 เดือนแก่
สวยๆเลยนี่ข้างหน้านี่เขาเอามาให้ฟรีๆเลยสวยๆ
นี่เมียกระเป๋าไปไหน
ไม่ได้ไปไหน ตั้งไว้ เนี่ยพวกนี้เขาจะกินอย่างเงี้ยแบบเดียวแล้วเขาก็ น่ารักไหมน่ารักไหม น้องแพรกินข้าวลูกเร็วๆ ถุงแป้งกินข้าวเร็วๆ โอ้แต่ น้องพลอยกินอร่อยมาก มามีอะไรจะบอกทีวีไหม มีอะไรจะบอกว่าเขินเห็นกล้องเขา
จะบอกอะไรเรื่องอะไรจะเขิน เรื่องอะไรจะขี้อาย
<laughs> ไม่อายใช่ไหม
เรื่องอะไรจะอายมีอะไรอาย ข้าจะทำอะไร
ดูดิเห็นไหม
ใครใคร
ถุงแพรมันขี้อ้อนมาหมาเลยเห็นไหมมันเดินก็ยิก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  มันขี้ประจบไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันขี้ประจบ
ใคร
ถุงแพรมันขี้ประจบ
โอ้ยผ้าไปเช็ดปากเลยเนี่ย
ไหนไม่แล้ว